เฮ้ย โลกนี้ไม่ยุติธรรมเลยเว้ย เป็นอะไรไปอีกล่ะไอ้น้องชาย อยู่ดีๆก็โวยวายขึ้นมาน่ะตกใจหมด พี่ก็ดูดิ ไอ้เราหรือทำงานเหนื่อยแทบตาย เช้ามาก็ต้องไปทำไร่ไถนา ตกบ่ายก็โดนเทียมเกวียนลากของอีก แล้วดูอาหารเราดิ มีแต่หญ้าแห้งๆกับฟางแข็งๆอ่ะ ส่วนเจ้าหมูวันๆไม่เห็นมันทำอะไรเลย ตื่นมาก็กิน กินเสร็จแล้วก็นอน ชีวิตมันน่ะมีแต่กินกับนอนนะ แล้วดูเจ้านายให้มันกินดิ มีแต่ของดีๆ ข้าวงี้ ผักสดงี้ อาหารหมูงี้ ใจเย็นนะอย่าคิดมาก เราก็ทำหน้าที่ของเราไป เจ้านายให้กินอะไรก็กินไปเถอะ อย่าบ่นไปเลยนะ โอ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะ อยากอยู่สบายๆกินดีๆแบบเจ้าหมูมันมั่งน่ะ เออนะอย่าไปอิจฉามันเลย อยู่สบายเกินไปอ่ะเดี๋ยวจะเดือดร้อน เฮ้ยพี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เจ้าหมูมันร้องทำไม วันนี้ลูกสาวเจ้านายจะแต่งงาน คงโดนจับไปทำหมูหันละมั้ง ขุนซะอ้วนตุบแบบนั้นน่ะ